ปีสองมีคนไหนแซ่บๆไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมนะ เอา
อุ๊ย
เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเรารายการนำเสนอหน้า
นำเสนอหน้า ค่ะ วันนี้นะคะพบกับดิฉันมาเฟืองค่ะ
มาไฟค่ะ มากูด
มากรูดมะนาวมา
มะนาว มะพร้าวส้มโอ
โซ
พอแล้วได้แล้วพอแล้วเออ
พอแล้วนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อืม อุ๊ยตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีไงล่ะคะ หรือเรียกง่ายสั้นว่า
วสสอุบลค่ะ
ว้าว เอ๊ะได้ยินข่าวไว้ว่าเขาได้รับ
ยังไงคะ
วันนี้เขาเปิดรับสมัครรอบรับตรงจากพื้นที่ซึ่งเป็นวันที่ยี่สิบ
ว้าว
ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นั่นเอง
ค่ะ เราไร้สาระกันมามากพอแล้วนะคะต่อไป
ไร้สาระยังไงเมื่อกี้มีสาระตั้งเยอะอ่ะ
ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วง
สาระ
แน
ไป่สาระเนี่ยที่ไหนก่อน
ตามมาค่ะ
ไปไป
ตอนนี้เป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างคะเช็คชีพจร
เราเข้าไปไหม
โอ้ my god
เข้าไปไหม
คือแบบดูจริงจังมากเลยนะคะอาจารย์
อืม
พี่เมธคือเก่งเนาะ
เราลุกขึ้นก่อน
หันขอหันมานิดนึงได้ไหมคะ
นิดหนึ่ง
เปิดหน้าเออขอเปิดหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้ my god
โอ้ my god อะไรนะผมก็ เคยได้ยินคำนี้ไหม
อ่ะ คำไหน
ปกติมีเรียน
อือฮึ
ก็อยากเลิกอะไรนะลืม
เออ
ช่างมันพูดต่อ
ไม่เอาใหม่เอาใหม่พอได้ไหม
ไม่ได้ไม่เอาเอาพูดเลย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็ถามสิชื่ออะไร
เอ่อจากที่ไหนคะเนี่ย
ลำพูนครับ
ภาคเหนืออีกแล้วภาคเหนือเนาะ
ลำพูนกาเจ้า เยอะเนาะ
เอาพูดภาษาเหนือให้ฟังได้ไหม
เหนือพูดพูดเหนือให้ สักนิดได้ไหมคะ
พูดว่าไงครับ
พูดว่าอะไรดีคะ
พูดอะไรดีแบบเชิญชวนแบบเป็นเป็นเชิญชวนก็ได้
เชิญชวนน้องๆคนเหนือมาเฮียนที่อุบลนะครับ
เอ้ยไอ้บ้า
โอ๊ย
ก็
ไอ้บ้าประสาน
แค่แค่นี้แหละเนาะรบกวนเขามากเกินไปแล้วเขาเหนื่อยนะเนี่ยเขาเขายืน
อืม ปกติมีเพื่อนไหมนี่
ปกติปกติมีเพื่อนไหมคะ
มีครับ
มีอยู่แล้วมึง
อ้าวก็คบคนพาลพาลไปหาผิดไงคบเราดีแล้วพาไปหาแม่ยาย
ตายแล้วตายแล้ว
ได้ข่าวว่าเราเดินมาที่ตึกทันตะนะเนี่ยใช่ไหม
ถึกดันตาค่ะ
เออศูนย์บริการชุมชนเนี่ย
สักนิดหนึ่งเราไปดูอาจารย์ดีกว่าว่า แซ่บขนาดไหนค่ะ
ได้ยินข่าวว่าคือแซ่บมาก
จริงไหมเนี่ย
แซ่บจริง
ได้ยินข่าวก็ต้องไปดูค่ะ
ไปค่ะ
ทำไมหรอ
อาจารย์สอนอะไรบ้างคะ
อาจารย์ก็สอน
อาจารย์สอนอะไรนะคะ อาจารย์
สอนให้รักในความรู้
ว่าไปว่าไปว่าไป
เราไม่รู้เลยว่าเล่นไปแล้วมุกนี้โกรธไปคัดซีนนั้นออกนะครับเอาซีนนี้อาจารย์ขอยิงยิงมุกนี้ก่อน
เล่นไปแล้วค่ะ
จริงๆอาจารย์เรียนเอยสอนอะไรคะ
อาจารย์สอนทันตะนี่นะครับก็มีสอนแลบบ้างเมื่อกี้พาไปดูแลบกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
อ้าวงั้นอาจารย์พาเดินอยู่แล้วกันอ่าเดี๋ยวไม่มีซีนเดี๋ยวซีนไม่เยอะไปครับ ไปดูว่า
ได้ได้
ที่ฝึกปฏิบัติการที่ต่อ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่มีซีน
คืออาจารย์ดื่ม
อาจารย์ไม่หิวข้าวหรอคะ
อาจารย์อยู่นะอาจารย์
จริงๆโอ้ my god เพิ่งเคยเข้ามานะคะอาจารย์จริงๆเพิ่งเคยเข้ามา
อันนี้อันนี้ก็เป็นที่ฝึกปฏิบัติก็คือให้ฝึกจริงเลยจะมีคนไข้มาฝึกหรือว่าฝึกกับเพื่อนๆก็จะฝึกกันในนี้อันนี้ก็
อืม
สำหรับก็ให้ใครน้องๆคนไหนที่ต้องการมาเรียนโอเคให้อาจารย์ถือเองเลยโอเค
ก็ได้เหรอ
ได้เลย เหมือนเราไม่นัดกันมาโอเคเนี่ยก็คืออย่างเงี้ยครับถ้าใครมาเรียนก็จะได้ฝึกปฏิบัติจริงเลยก่อนที่จะลงไปในชุมชนจริงๆเมื่อกี้ไปสัมภาษณ์น้องปีไหนมา
ค่ะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งอาจจะยังไม่รู้อะไรมากมายแต่น้องอาจจะได้ขึ้นเขียงกันบ้างแล้วเพราะว่าพี่ๆถูกจับตรวจอะไรเงี้ยก็
จดเลยค่ะ
ตรวจอ่าภายใน
อ๋อ
ช่องปากภายในช่องปาก
ภายในช่องปากค่ะ
ว่าไปแม่เว้นวรรคให้แบบ
ทำไม <laughs> มันเป็นอะไร
อยากตรวจภายในช่องท้อง
อยาก
ช่องปาก
อยากตรวจหรืออยากโดนตรวจ
เอา
ฟอร์เซปคลิปอะไรออกมาโอเคก็เนี่ยครับก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครอยากมาเรียนอ่ะก็ได้เลยเพราะว่าจบ
ว่าไป
ก็ได้เลยเนาะ
มาก็เป็นหมอฟันน้อยเออ
หมอฟัน
หมอฟันน้อย
แต่
น้อย
เนาะอุ้ยแล้วหมอฟันน้อยนี่ยังไงคะแล้วไม่ฟันน้อยฟันใหญ่เหรอคะ
ว่าก็ไม่
แม่มี
ก็ว่าไปหมอฟัน <laughs> เหมือนไม่นัดกันมาอีกแล้ว
ไม่ไม่นัดค่ะ
ก็คือหมอฟันก็ทำฟันได้ปกตินะครับขุดหินปูนอุดฟันถอนฟันอะไรอย่างเงี้ยเราจบไปก็ทำงานตรงนั้นจะไปทำงานส่วนมากก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพซะมากกว่าโอเคเนาะ
เลิศเนาะ ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เรียนคนไหนไว้หรือเปล่าในหลักสูตรนี้
บ้าไม่มี
เนียนหนึ่งโอเคยังไงก็ไป
ถ้าเราที่ปีสองมีคนไหนแซ่บๆไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมนะเอา
เว้ย
เอา ได้เหรอคัดคัดทีนี้คัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
อุ้ยห้องสมุดนั่นเองค่ะอยู่นี่ไง
ตอนนี้สาขาเทคนิคเภสัชกำลังทำอะไรเราต้องไปชมค่ะ
ไปถามอาจารย์ อุ้ยทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่กันคะ
อ๋อกำลังทำงานค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆน้องๆรู้จักได้ไหมคะ
แนะนำตัวหน่อยเข้ามามองกล้องหน่อยค่ะเร็วอุ้ยสวยนะนี่
โอ้ ย
เปิดเปิดแมสได้นิดนึงได้ไหม
สวยนะนี่ เปิดแมสได้ไหม เอาอยากดูหน้าอุ้ยสวยมากเออ
ไอ้ น่ารักตะมูตะมีมาก เออจากจากไหนคะเนี่ย
อยู่จังหวัดอะไรคะ
ฮะ อ๋อยโสค่ะ
ยโสธ
ยโส
ร
อืม
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ
กำลังเปิดดิดค่ะดิดยา
โอ้ my god
กังวลไหมนี่
กังวลค่ะเพราะว่าทำแบบว่ากังวลนะคะเพราะว่าทำแข่งกับเวลาค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็คือรบกวนเวลาเขา
เรารบกวนเวลาเขามากๆค่ะ
ขอหนึ่งขอหนึ่งคำพูดได้ไหมว่า
พอหนึ่งคำพูดอะคำพูดอะไรคะ คำพูดอะไรคะ
เธอต้องพูดสิ
อ่ะพูดคำนี้ได้ไหมยายกินน้ำลายน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกิน
ยายกิน
ลำไยน้ำลายยายไหลย้อยค่ะ
น้ำลายยายไหลย้อย
พูดค่ะ
ยายกินนะเออแล้ว
เอ้ยแก
เอาเร็ว
ขอรอบหนึ่ง
ยายกินลำไยน้ำลายยายยายไหลย้อย
เลิศขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะตอนนี้เราก็จะไปแล้วนะคะคือ เรารบกวนเวลาเขามามากพอแล้วนะคะก็คือเขาแบบว่า เขาเรียนอยู่อะเนาะอืม
สอบเขาเรียนเขาทำงานนะคะพวกไร้สาระก็ ไปดูต่อไปดีกว่า
สารเน่เออไม่ต้องไร้สาระ มา
ไปชมต่อไปเลยค่ะ กว่าเนาะ
เชิญชวนค่ะเชิญชวนนักศึกษาใหม่ซึ่ง
เชิญชวนนักศึกษา
ซึ่งเราจะเปิดรับรอบรอบที่หนึ่งเลยก็คือวันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้ก็อยากให้อาจารย์อ่ะเชิญชวนรับนักศึกษาน้องม หกอะไรแบบเนี้ยอยากให้เข้าน้องอ่ะเข้ามาเรียน
น้องมหกหรือน้องที่จบไปแล้วหรืออะไรต่างๆค่ะ
ใช่
ก็จริงๆแล้วเราจะมีการรับนักศึกษาทั้งหมดสามรอบนะครับก็จะมีรอบเอ่อรับตรงพื้นที่แล้วก็รอบ admission นะครับก็มีทั้งสองรูปแบบนะครับก็จะมีทั้งที่กำลังจะจบมัธยมศึกษาปีที่หกแล้วก็ พัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งจะเป็นแบ่งครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่มีความสนใจทางด้านวิชาชีพนี้นะครับไม่ว่าสาธารณสุขชุมชนทันตสาธารณสุขแล้วก็ จพเจ้าพนักงานเทคนิคเภสัชกรรมปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับก็ถ้ามีความสนใจก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับเนาะ
ก็เชิญชวนนะคะน้องๆเนาะ
เชิญชวนเนาะค่ะเนาะ
ให้เข้ามาสมัครหรือเข้ามาเรียนกันเนาะ
ใช่
ในวิทยาลัยของเรา
ใช่เพื่อจะแบบว่านำแบบว่านำความรู้อะไปใช้ในแบบว่า อาชีพของเราช่วยเหลือเนาะเพราะว่าเราเรียนสายนี้เราก็ต้องช่วยเหลือผู้คนน่ะอืมนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ก็อยาก
สุดท้าย
ก็สุดท้ายนี้นะคะก็เราก็จะปิดจบไปกับพร้อมกับอาจารย์เลยเนาะค่ะเนาะ
ดีกว่า
<laughs>
ก็
เหนื่อยมากพอแล้ววันนี้คือแบบอ้อมวิทไลเรื่นอะไรนะ
เราไปเราไปเยอะที่มากแล้วก็เจอพบเจอ
เยอะที่เนาะเยอะที่
เยอะที่
เยอะที่
พบเจอ คนในวิทยาลัยก็ประมาณหนึ่ง
สาขาต่างๆหลักสูตรต่างๆคือแบบว่า มีความเป็นของตัวเองอ่ะคือแบบว่าเขาก็แบบเน้นของตัวเองอ่ะเนาะคือแบบดีจริง
แต่แต่ทุกสาขาก็คือเลิศแล้วก็ปังมาก
ๆปังจริง
ปังมากจริง
อือหือก็สุดท้ายนี้นะคะก็ อยากจะให้ทุกคนนะคะมาสมัครกันเยอะๆนะคะย้ำนะคะวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ค่ะรอบรับตรงจากพื้นที่นั่นเองค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ มา
สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับวันนี้
ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจะไปแล้วนะคะทุกคน
ใส่เสลี่ยงไป
เอาประตูว่าปิด เอา หลัดประตูไม่ปิดค่ะ ตัวเราลืมกดชันโอ้ ไปค่ะ